น้ำดื่ม ที่เราควรจะดื่มต่อวันประมาณเท่าไหร่เนาะมันก็มีหลายสูตรหลายคำนวณเหลือเกินนะครับเอาก็เอามาทำให้ดูง่ายๆนะครับใน สามสี่ สไลด์จบ สวัสดีครับทุกๆท่านนายแพทย์กรวัฒน์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ พอดีเมื่อวานได้เล่าให้กลุ่มปิดฟังเรื่องน้ำดื่มนะครับเห็นพวกเราดูแลสุขภาพกันเยอะเนาะก็ น้ำดื่ม ที่เราควรจะดื่มต่อวันประมาณเท่าไหร่เนาะมันก็มีหลายสูตรหลายคำนวณเหลือเกินนะครับเอาก็เอามาทำให้ดูง่ายๆนะครับใน สามสี่ สไลด์จบ ฟังกันไปเลยเนาะ ดูกันเลย Drinking water นะครับเนาะ โอเคเนาะก็ น้ำดื่มเนาะ ยังไงบ้างเนาะ เหมือนเดิมเนาะก็มีรักแฟนเพลงก็ไปกดไลค์กด แชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้พวกให้ผมหน่อยเนาะวันหลังมีอะไรจะได้ดูกัน ไปต่อเลยนะครับ ก็แบ่งง่ายๆนะครับซ้ายขวา สีน้ำเงินนี่น้ำเข้าสู่ร่างกาย สีแดงนี่น้ำออกจากร่างกายนะครับเราเข้าใจส่วนใหญ่ว่าเวลาเรารับประทานน้ำเนี่ย นะครับ เรารับประทานน้ำเนี่ย เท่านั้นนะจบจริงๆไม่ใช่นะครับโอเค หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนี่สมมตินะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนี่ก็ตกประมาณน้ำประมาณหกแก้ว จริงๆน้ำขาเข้ามันมันไม่ได้เฉพาะมีเฉพาะน้ำที่กินทางปากนะครับ มันจะมีจากอย่างอื่นด้วยเช่นอาหาร อาหารนี้ไม่ได้แปลว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำบะหมี่น้ำนะครับเย็นตาโฟ นะครับโจ๊กไม่ใช่นะครับอาหารต่อให้แห้งยังไงก็ตามนะครับในเนื้อ ในเนื้ออาหารก็จะมีน้ำปนอยู่เฉลี่ยซะว่ากินสามมื้อเนี่ยมีน้ำปนปนลงไปด้วยเนี่ยประมาณสัก หกร้อยซีซีก็ประมาณสักครึ่งลิตรกว่านิดหน่อยนะครับส่วนอันที่สามเนี่ยน้ำที่เกิดขึ้นใหม่ในร่างกายอันหนึ่งก็คือเกิดจากการเผาผลาญพลังงาน ก็คือการเผาผลาญอาหารที่เรากินเข้าไปนั่นเองมันจะเกิดผลลัพธ์บางตัวเป็นน้ำออกมาประมาณสักสามร้อยซีซี เบ็ดเสร็จหลงจ้งนะครับกินน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย หกร้อยบวกสามร้อยโดยประมาณสักสองลิตรครึ่ง โดยประมาณตัวกลมๆนะครับนี่คือน้ำขาเข้า ซึ่งเราส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าน้ำขาเข้ามันมีเฉพาะน้ำกินทางปากเท่านั้นซึ่งไม่ใช่เนาะจากอาหารและจากการ สันดาปภายในนะครับทำให้เกิดน้ำก็มีเนาะ ทีนี้มาดูขาออกบ้างขาออกเรามักจะเข้าใจว่าน้ำเนี่ยมีแค่ปัสสาวะ กินลิตรครึ่งฉี่ลิตรครึ่งปัสสาวะลิตรครึ่งจบไม่ใช่นะครับมันจะมีน้ำส่วนอื่นที่เกิดขึ้นอีกเช่น insensible loss ก็คือ น้ำที่ระเหยออกจากผิวหนังเรา นึกออกไหมครับ น้ำที่ระเหยออกจากผิวหนังเราทั้งอยู่ในรูปของเหงื่อและอยู่ในรูปของไอระเหยออกไปนะครับเนาะ ประมาณสักครึ่งลิตร ต่อวันนะครับอันที่สองคือทางลมหายใจ อันนี้พอจะนึกภาพออกเวลาหน้าหนาวเราหายใจแล้วมันเป็นควันออกไปไหม ออกไปเนี่ยก็คือไอน้ำในลมหายใจเราเนี่ยครับออกไปวันหนึ่งสูญเสียประมาณสามร้อยซีซี ปัสสาวะเช่นเช่นเดิมนะครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี และอุจจาระออกอีกประมาณสักสองร้อยซีซีนะครับในกรณีท้องไม่เสียเนาะ จะสังเกตว่า เข้าและออกต้องสมสมดุลกันนะครับ ไล่ทายที่ว่า อันนี้คือค่าปกตินะนี่จะให้มาดูว่าและปกติเราชายหญิงเด็กผู้ใหญ่ต่างกันไหมมาดูสไลด์ถัดไปเนาะ งั้นเนี่ยก่อนจะไปถึงอันนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าน้ำดื่มเนี่ยเอ่อ เราเรามานั่งคำนวณดีๆนะครับไม่ได้ถูกนะครับเนาะ น้ำดื่มแล้วนี่ ราคา ค่อนข้างสูงนะครับเนาะถ้าซื้อเซเว่นหรือร้านสะดวกซื้อทั่วไปเนี่ย ครึ่งลิตรเท่าไหร่นะ ขวดครึ่งลิตร จำได้ไหมครับ ขวดน้ำประมาณครึ่งลิตรก็ตกประมาณ เจ็ดแปด บาทจริงไหมถ้าตกลิตรหนึ่งก็ผมว่าสิบกว่าบาท ก็ไม่ได้ถูกนะครับเนาะ งั้นน้ำลิตรหนึ่งนอกบ้านเนี่ยสิบกว่าบาทถือว่าแพงเนาะ ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ มันก็มีเครื่องกรองน้ำดีๆหลายๆยี่ห้อเนาะก็ดูยี่ห้อที่มันมี มาตรฐานขององค์กรกลางระดับโลกที่เขารองรับดูนะครับเนาะก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับในท้องตลาด ก็ลองไปหากันดูนะครับเนาะ ทีนี้มาดูค่าปกติของการดื่มน้ำก่อนเนาะเอาเป็นว่าถ้าคิดตัวเลขกลมๆไม่ได้แบ่งแยกผู้หญิงผู้ชายเนาะนอนเฉยๆไม่ได้ออกกำลังกายนะครับเนาะ สามสิบห้าซีซีต่อกิโลต่อวันอย่างผมเนี่ยหนักประมาณสัก เอ่อ เซสักแปดสิบโลเนาะแปดสิบคูณสามสิบห้าก็ตกประมาณสองลิตรครึ่งอันนี้คืออยู่เฉยๆไม่ได้ออกกำลังกายนะครับเนาะซึ่งพอไหมไม่พอนะครับเพราะชีวิตประจำวันเราทำอะไรมากกว่านั้นนะครับเนาะ อ่ะทีนี้มาดูกันว่า น้ำดื่ม เป็นยังไงนะครับ ก็ คนฟังคลิปนี้ได้ก็ต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับก็มาดูบรรทัดสุดท้ายเลย เด็กก็ต้องการน้อยหน่อย ตามลำดับแล้วก็มากขึ้นนะครับผู้ชายผู้หญิงเนาะเซว่ายี่สิบขึ้นก็แล้วกันเนาะ ก็จะเห็นว่าน้ำที่ต้องการต่อวันเนี่ยประมาณฝั่งนี้นะครับน้ำที่ต้องการต่อวันทั้งหมด ผู้ชายประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะครับผู้หญิงประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ต่างกันประมาณเกือบเกือบลิตรลิตรหนึ่งนะครับเนาะ ตีกลมๆผู้ชายประมาณสี่ลิตรผู้หญิงประมาณสามลิตรอันนี้คือปกตินะไม่ได้ออกกำลังกายอะไร ถ้าออกก็คงต้องทานเยอะกว่านี้เนาะ นะครับก็สนับสนุนให้พวกเราทานน้ำเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นตัวเลขดังนี้ปั๊บเนี่ยให้ทายว่า กินดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้วเนี่ยพอไหม ให้พวกเราลองคิดสิครับพอไหม หกแก้วก็ลิตรครึ่งแปดแก้วก็ประมาณสองลิตรจะสังเกตว่ากินวันละแปดแก้วนะครับ ก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับเนาะต่อค่ามาตรฐานไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ฉะนั้นความเป็นไปได้ที่อยากจะสนับสนุนเนี่ยคือทานน้ำเยอะหน่อย นะครับ ทานน้ำเยอะหน่อยไม่ต้องไปกลัวปัสสาวะบ่อยนะครับเนาะก็จริงๆการ manage ตัวเองให้ดีไปไหน ก็เข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยเนี่ยโอกาสที่จะ ปวดปัสสาวะบ่อยจนเกินเหตุก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับอันนี้วงเล็บว่าคนไข้ไตปกตินะครับสุขภาพปกตินะครับเนาะ งั้นที่ต้องทราบอีกอย่างหนึ่งคือ พอบอกให้ทานน้ำประมาณนี้เนี่ยสิ่งที่คนไข้มักกังวลคือกลัวกินน้ำเยอะไปน้ำเป็นพิษ รู้จักใช่ไหมฮะ water intoxication อันนี้มันก็มีนะครับเดี๋ยวก็เตรียมสไลด์มาให้ด้วยนิดหน่อยกับอีกแบบนึงคือกินน้ำน้อย ให้คิดในใจนะครับระหว่าง กินน้ำมากกับกินน้ำน้อยเนี่ยเราคิดว่าเราเจออะไรมากกว่ากัน นะครับส่วนใหญ่เนี่ยกินน้ำน้อยกินน้ำมากเนี่ยน้อยมากที่จะที่จะเจอคนไข้กินน้ำเยอะเยอะเกินไปนะครับเนาะส่วนใหญ่กินน้ำน้อย น้อยกว่าเหตุนะครับเนาะมาดูสไลด์เนาะถัดไป อ่ะดู dehydration ก่อน dehydration ก็เพราะว่าขาดน้ำเนี่ย ก็จริงๆเราก็ทนการขาดน้ำได้สักระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่คนไข้ต้องรู้คือ พวกเราต้องรู้ก็คือ ถ้าเราขาดน้ำมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ไปแล้วอะคือสมมติน้ำเรามีร้อยเนี่ย เปอร์เซ็นต์ของร่างกายลดเหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันจะมีเรื่องของ cognitive performance คือความสามารถในการใช้สมองเนี่ยมันแย่ลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความจำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการตัดสินใจอะไรก็ตามเนี่ยมันจะช้าลงนะครับเนาะอันนี้เป็นงานวิจัยที่เขาค้นพบมาตั้งแต่ประมาณ สิบสาม ปีที่แล้วแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำมากหน่อยเนี่ยอย่างเราก็ทำให้สติสัมปชัญญะมันดีขึ้นหน่อยงั้นใครที่เล่นกีฬานะครับเนาะที่มีการตัดสินใจตลอดเนาะการดื่มน้ำก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ หรือแม้กระทั่งอ่านหนังสือสอบเนาะจะสอบนะครับ การรับประทานน้ำให้เหมาะสมเนี่ยก็ทำให้ความจำมันเป็นอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับเนาะงั้นการกินน้ำให้มากพอสำคัญนะครับ เพราะ dehydrate เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ เหลือแค่ เก้าสิบแปด เนี่ยคุณก็มีปัญหาเรื่องประสิทธิภาพของสมองที่ลดลงแล้วนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนะ ก็คือเรื่องของ overhydration ก็คือการกินน้ำเยอะเกินไปนะครับ เยอะเกินไปเนี่ยจะเจอใน สองสาม กรณีนะครับ เอาว่าที่เจอบ่อยๆเนาะ ก็คือช่วงนี้เขาฮิตมาราธอนกันใช่ไหมครับ วิ่งทีก็ขั้นต่ำก็ต้องมี สี่ ชั่วโมงครึ่ง ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมงแล้วแต่นะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าออกกำลังกายไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย การ replace น้ำที่เราสูญเสียไปด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียวเนี่ยพอเหลือเฟือนะครับ อย่างผมเล่นบาสเกตบอลเนี่ย เล่นเต็มที่ สี่ quarter quarter ละ สิบห้า นาที คือ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ผมกินน้ำเปล่าก็พอ ไม่จำเป็นต้องกินน้ำดื่มเกลือแร่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เนาะ ไม่มีเหตุที่จำเป็นต้องกินขนาดนั้นนะครับ ส่วนการออกกำลังกายที่ออกมากกว่านั้นมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง เช่น half marathon หรือวิ่งมาราธอนไกลๆเนี่ย สิ่งที่เกิดปัญหาคือคนไข้ ไม่ใช่คนไข้สิ นักวิ่งอ่ะยังจิบน้ำอย่างเดียวโดยไม่ได้กินเกลือแร่ด้วย แปลว่าอะไร แปลว่าเวลาเราเสียเหงื่อออกจากร่างกายเนี่ย เราเสียน้ำออกไปแล้วก็พร้อมเกลือแร่ด้วย แต่เรา replace เราทดแทนมันด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียวเนี่ย สุดท้ายมันก็เหมือนเติมน้ำเข้าไปในหม้อที่มีเกลือแกง แต่เกลือแกงมันลดลงเรื่อยๆครับ มันก็จะเจือจางลงนะครับ จนระดับโซเดียมมันต่ำนะครับ จนทำให้เกิดปัญหา เช่นคนอาจจะมีเรื่องของปวดหัวนะครับ กล้ามเนื้ออ่อนแรง เป็นตะคริว หรือแม้กระทั่งในบางรายเนี่ย ถ้าโซเดียมต่ำมากๆนานๆเนี่ยอาจจะถึงชัก แล้วก็อาจจะถึงแก่แก่เสียชีวิตได้นะครับ นี่คือกรณีที่หนึ่งก็คือว่าสูญเสียน้ำและเกลือแร่เป็นระยะนานๆ โดยเฉพาะการออกกำลังกาย แต่ว่าทดแทนแค่น้ำเปล่าไม่ได้ทดแทนเกลือแร่นะครับ นี่กรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองคือ water intoxication คือกินน้ำเยอะๆ พรวดเดียวเยอะๆ ทีเดียวเลยนะครับ ซึ่งโอกาสเจอยากมากๆเลยนะครับเนาะยกเว้นเล่นไพ่ยายแก่กินน้ำเนาะ ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับเนาะ ยายแก่กินน้ำอย่างว่าแค่จุกเนาะ ไม่ได้กินอะไรมากมายนะครับ พวกเนี้ยก็ทำให้เกิดภาวะ overhydrate overhydration ได้นะครับ ก็มีอาการแบบนี้ได้ ซึ่งเจอไม่ได้บ่อยนะครับ จะเห็นว่ากินน้อยกับกินมาก โอกาสเจอกินน้อยเนี่ยเยอะกว่าเยอะเลยนะครับเนาะ แล้วเราอยู่ประเทศที่เมืองร้อนด้วยนะครับ งั้นการเสียเหงื่อใครเสียเหงื่อเนี่ย เยอะๆเนี่ยนะครับก็เป็นผลทำให้เราขาดน้ำได้มากปกติเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยพก ขวดน้ำไว้ติดตัวก็ดีนะครับเนาะดื่มน้ำเป็นประจำนะครับเนาะให้ได้อย่างน้อยผู้ชายก็สักเกือบเกือบสี่ลิตรผู้หญิงก็ประมาณสัก สามลิตรขั้นต่ำนะครับโดยประมาณเนาะ จบแล้วนะก็เตรียมสั้นๆมาประมาณนี้เนาะก็จบในเวลาสองทุ่มเนาะ โฆษณานิดหน่อยเนาะอันนี้ไม่ว่าเนาะสองทุ่ม วันพุธและวันพฤหัสเนาะ ก็จะพูดเรื่องที่ใกล้ตัวเนาะอันนี้พูดขอพูดเรื่องสุขภาพหน่อยก็คือพูดเรื่องของน้ำตาลนะครับเนาะ ชูการ์ เป็นเพื่อนหรือเป็นศัตรูของเรากันแน่นะครับเนาะ ความหวานเนี่ยเป็นเพื่อนหรือศัตรูนะครับมาฟังกันเนาะก็เช่นเดิมนะครับก็ช่วง วันพุธก็จะเป็นกลุ่มปิดเนาะประมาณสองทุ่มส่วนวันพฤหัสเนี่ยก็จะเป็น กลุ่มเปิดนะครับก็คือทั่วโลกเลยทั่วไทยใครก็ได้ที่ฟังภาษาไทยออกนะครับเนาะก็ เช่นเดิมนะครับก็คือ สองทุ่มพูดเรื่อง topic ใช่ไหมครับแต่ว่าประมาณทุ่มครึ่งจนถึงสองทุ่มเนี่ยก็จะพูดเรื่องศัลยกรรมตกแต่งที่ถามเข้ามาบ่อยๆในรอบสัปดาห์ นะครับอาทิตย์หน้าเดาว่าคาดว่านะครับจะพูดเรื่อง ทำจมูกแบบเปิด Open Rhino เจาะอันนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวมีภาพประกอบให้ดูด้วย โอเค นะครับก็ ใช้เวลาพวกเรามาพอสมควรนะครับก็ดูย้อนหลังกันได้เนาะใน DRK Channel นะครับ ฝนตกรถติดนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันให้แข็งแรงนะครับสุขภาพมีค่ามหาศาลเนาะแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเราก็โควิดรอบสองเขาก็มากันแล้วนะครับและบ้านเราฝนตกหนัก ตากฝนนะครับสุขภาพไม่ดีก็ให้ระวังกันด้วยด้วยนะครับ สู้ๆนะครับทุกท่านแล้วเจอกันสวัสดีครับ